Teaching on the run พูดสั้นๆ แค่เดินสวนกันก็เข้าใจ สวัสดีครับ อันนี้เป็นตอนที่ หนึ่ง ของ Teaching on the Run นะครับ โดยเรื่องแรกที่จะเรื่องนำมาพูดก็คือเรื่องของ primary aldosteronism นะครับ ที่เลือก primary aldosteronism มา เนื่องจากมันเป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยที่สุดของ secondary hypertension นะครับ คือพบได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก่อนจะเข้าใจเรื่องของ primary aldosteronism เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจระบบ renin angiotensin aldosterone system ก่อนนะครับ ก็คือโดยปกติแล้วตัวตับเนี่ยจะหลั่งตัว angiotensinogen นะครับ แล้วก็ถูกเรนินที่หลั่งจากไตเนี่ยเปลี่ยนเป็น angiotensin หนึ่งนะครับ เมื่อ angiotensin หนึ่งผ่านเข้าไปในปอดก็จะเปลี่ยนเป็น angiotensin สองนะครับ ตัว angiotensin สองเองเนี่ยก็จะมากระตุ้น adrenal cortex ส่วน glomerulosa นะครับให้หลั่ง aldosterone นะครับ ตัว aldosterone เนี่ยก็จะมีผลต่อที่ไตนะครับคือมีผลต่อ ENaC นะครับทำให้มีการดูดกลับโซเดียมมากขึ้น แล้วก็ขับโพแทสเซียมออกนะครับ ผลโดยรวมเมื่อมีโซเดียม retention เกิดขึ้นก็จะเกิด hypertension เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เกิด hypokalemia ได้ ดังนั้นคนไข้ที่มีระดับ aldosterone เกินหรือ primary aldosteronism เนี่ยก็อาจจะมี clinical ของ hypertension ร่วมกับ hypokalemia ได้นะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่า primary aldosteronism เนี่ยเป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยที่สุดของ secondary hypertension ถูกไหมครับ ดังนั้นคนไข้ในเวชปฏิบัติที่เราเจอกันเนี่ยแบบไหนจะทำให้เราสงสัยว่าคนไข้เป็น primary aldosteronism นะครับ ถ้าเรารู้เราก็จะสามารถส่งตรวจเพิ่มเติมและนำคนไข้เหล่านั้นมารักษาได้นะครับ เพราะมันเป็น hypertension ที่มีการรักษาโดยเฉพาะนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ในเมื่อ aldosterone เกินเนี่ย clinical ที่ต้องมีแน่ ๆ คือ hypertension ครับ ถ้าไม่มี hypertension เราจะสงสัยว่าเป็น primary aldosteronism เนี่ยน้อยมากๆนะครับ อย่างน้อยก็คือต้องมี hypertension เกิดขึ้นนะครับ โดย hypertension เนี่ยเราจะสงสัยว่าคนไข้ hypertension แบบไหนที่มี aldosterone ที่เกินนะครับ ก็มี hypertension บวกกับอีก เจ็ด อย่างดังต่อไปนี้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือมี hypertension ที่ blood pressure เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้อย นะครับ หลังจากการวัด สาม ทีในแต่ละวันที่ต่างกันนะครับทำไมถึงเอาแบบนี้นะครับ เพราะเขาพบว่า prevalence ของ primary aldosteronism เนี่ยเพิ่มขึ้นตามระดับของระดับ blood pressure ที่สูงขึ้นนะครับ เขาพบว่าถ้าเป็น mild hypertension เนี่ยพบ primary aldosteronism เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น moderate hypertension เนี่ยพบถึง แปดเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น severe hypertension เนี่ยสามารถพบ primary aldosteronism ได้ถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ Clinical ข้อ สอง ที่ต้องสงสัยนะครับ ก็คือ hypertension ร่วมกับลักษณะของ resistant hypertension นะครับ โดย resistant hypertension เนี่ยเขาให้นิยามว่าก็คือ blood pressure ยังมากกว่า ร้อยสี่สิบ เก้าสิบ ทั้งทั้งที่ได้ anti hypertensive drug สาม ตัวขึ้นไปนะครับ หรือ blood pressure เนี่ยน้อยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ แล้วก็ตามแต่ต้องใช้ anti hypertensive drug เนี่ยสี่ตัวขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ต้องเข้านิยามของ resistant hypertension ซึ่งพบว่าในคนไข้ที่เป็น resistant hypertension เนี่ยพบ prevalence ของ primary aldosteronism เนี่ยถึง สิบเจ็ดถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ clinical ข้อ สาม ที่ต้องสงสัยคือคนไข้มี hypertension ร่วมกับ spontaneous hypokalemia นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งคนไข้ได้ diuretic แล้วเกิด hypokalemia นะครับ อันนี้เราก็ต้องสงสัยว่าเป็น primary aldosteronism นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ตัว aldosterone ทำหน้าที่ดูดโซเดียมกับขับโพแทสเซียมออกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้ามี hypokalemia เกิดขึ้นในคนไข้ hypertension ก็ต้องสงสัยว่าคนไข้มี primary aldosteronism นะครับ ถึงแม้ว่า spontaneous hypokalemia เนี่ยอาจจะเจอไม่บ่อยนะครับ ถ้าตาม prevalence จริงๆ พบได้ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ของคนไข้ primary aldosteronism ก็ตามนะครับในข้อที่ สี่ นะครับ เราต้องสงสัยคนไข้ว่ามี primary aldosteronism ในกรณีที่คนไข้ตรวจพบ adrenal incidentaloma นะครับ ก็คือ ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ก็ตามเจอ adrenal mass นะครับ โดยไม่ได้ตั้งใจที่จะหานะครับแต่ต้องพบร่วมกับ hypertension ด้วยนะครับ เพราะพบว่าจาก retrospective study เนี่ย เราพบว่า prevalence ของ primary aldosteronism ใน adrenal incidentaloma เนี่ยมีตั้งแต่ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เป็นที่มาว่าถ้าคนไข้มี hypertension ร่วมด้วยกับ adrenal incidentaloma เนี่ย เราก็ควรจะต้องหา primary aldosteronism นะครับ ในข้อที่ ห้า คือคนไข้ hypertension ร่วมกับมี obstructive sleep apnea อันนี้เป็นอันใหม่นะครับ ที่เราต้องหา primary aldosteronism ด้วย เพราะว่าเขาพบว่าในคนไข้ obstructive sleep apnea เนี่ยมี prevalence ของ primary aldosteronism มากกว่าคนไม่มี obstructive sleep apnea นะครับ แล้วก็ในทางกลับกันนะครับ คนไข้ที่เป็น primary aldosteronism ก็มี prevalence ของ obstructive sleep apnea มากกว่าคนไข้ hypertension ปกตินะครับ ดังนั้นโรคนี้จึงอาจจะมีความสัมพันธ์กันนะครับ เขาคิดว่าเป็น bidirectional นะครับ เพราะว่าระดับ aldosterone ที่สูงขึ้นเนี่ยก็สัมพันธ์ไปกับ severity ของ โอ เอส เอ ที่มากขึ้นนะครับ รวมทั้ง โอ เอส เอ ที่ยิ่ง severe นะครับ ก็พบ prevalence ของ primary aldosterone ที่มากขึ้นเช่นกันนะครับ ก็เป็นที่มาว่าในคนไข้ที่เป็น โอ เอส เอ เนี่ยไม่ขึ้นกับ severe ของ hypertension ว่ามากน้อยขนาดไหน เราควรหา primary aldosteronism ร่วมด้วยนะครับ ในส่วนของ clinical ข้อ หก และข้อ เจ็ด เนี่ยเป็น clinical clue ของ familial hyperaldosteronism นะครับ โดยข้อ หก ที่เราจะสงสัยว่าคนไข้เป็น primary aldosteronism ก็คือมี hypertension ร่วมกับ family history ของ early onset hypertension นะครับ ก็คือ hypertension ที่น้อยกว่า สี่สิบ ปีนะครับ หรือว่ามี cerebrovascular accident เนี่ยก่อนอายุ สี่สิบ ปีเช่นกันนะครับ อันนี้เราก็ต้องสงสัยว่าคนไข้เนี่ยเป็น familial hyperaldosteronism type หนึ่งหรือเปล่า หรือว่า G R A นะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าคนไข้ของเรามีประวัติ hypertension นะครับ ร่วมกับเราซักประวัติแล้วปรากฏว่ามี family history ของ primary aldosteronism ในคนอื่นๆ ในครอบครัวนะครับ เราก็ต้องสงสัยว่าคนไข้ของเราเนี่ยเป็น primary aldosteronism หรือเปล่า ก็ต้องหา primary aldosteronism ในคนไข้กลุ่มนี้ด้วยนะครับ จบแล้วนะครับ เมื่อเราจะสงสัยว่าคนไข้เราที่เป็น hypertension ที่เจอในเวชปฏิบัติเนี่ย เมื่อไหร่เราจะสงสัยว่าเป็น primary aldosteronism นะครับ ก็ฝากติดตามซีรีส์นี้ต่อในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ